ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเร่งให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำป่าไหลหลากในอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนค่ะที่มีผู้เสียชีวิตสองคนบ้านพังเสียหายแปดหลังขณะที่กรมทรัพยากรธรณีนั้นเตือนให้เฝ้าระวังในเก้าจังหวัดทางภาคเหนือว่าอาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้ได้ค่ะ สภาพความเสียหายก่อนบ้านพัดในบ้านห้วยห้อมนอกและบ้านห้วยห้อมในตำบลทาแม่ลอบอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนหลังเกิดฝนตกหนักทำให้น้ำป่าไหลหลากพัดบ้านพังเสียหายหลายหลังผู้เสียชีวิตสองคนเป็นหญิงอายุห้าสิบแปดปีและน้องชายอายุห้าสิบห้าปีโดยร่างถูกกระแสน้ำพัดไปไกลจากหมู่บ้านประมาณสามกิโลเมตร นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปภ.ในอำเภอแม่ทาลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านค่ะเบื้องต้นพบบ้านเรือนทั้งสองหมู่บ้านถูกน้ำป่าพัดเสียหายทั้งหลังทั้งหมดแปดหลังชาวบ้านระบุว่าไม่เคยมีเหตุการณ์น้ำป่าท่วมรุนแรงแบบนี้มาก่อนค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือนเมษายนซึ่งส่วนใหญ่น้ำในลำน้ำแม่ทานั้นจะแห้งขอด แต่ว่าเมื่อวานนี้ได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่ตำบลทาแม่ลอบกระทั่งเวลาห้าทุ่มค่ะน้ำป่าจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมืองได้ไหลหลากลงลำน้ำแม่ทาแล้วก็ได้ไหลท่วมบ้านเรือนของราษฎรบริเวณดังกล่าว ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะประชาชนที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังค่ะ ในช่วงนี้นะคะอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนก็ทำให้มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องวัดปริมาณน้ำฝนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้มากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรทางกรมทรัพยากรธรณีจึงขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยทางภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางน่านแพร่สุโขทัยและอุตรดิตถ์นั้นเฝ้าระวังภัยแผ่นดิน เฝ้าระวังภัยเรื่องของน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่มในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายนนี้ค่ะ